การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะเชิญชวนเที่ยวจังหวัดสงขลาค่ะ ในกิจกรรม Music and Night at the Museum นะคะซึ่งจะจัดขึ้นแค่ 4 วันเท่านั้นค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะได้มีการจัดกิจกรรมร่วมกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสงขลาและก็พันธมิตรทางภาครัฐภาคเอกชนจากกิจกรรมสุดพิเศษค่ะ Music and Night at the Museum นะคะตอน Shining สงขลาค่ะ ที่จะจัดขึ้นเพื่อยกระดับประสบการณ์ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ผ่านอัตลักษณ์ของเมืองสงขลาค่ะกำหนดจัดระหว่างวันที่ 25-26 กรกฎาคมนี้ และอีกรอบหนึ่งก็คือวันที่ 1-2 สิงหาคมนี้ค่ะ โดยจะจัดการที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสงขลา เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็กระจายรายได้นะคะ ที่สำคัญเป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างค่ะ โดยหนึ่งในไฮไลท์ห้ามพลาดก็คือ Museum Tour กับประสบการณ์ การเที่ยวพิพิธภัณฑ์รูปแบบใหม่ครบทั้งรูปรสกลิ่นเสียง การเล่าประวัติศาสตร์สงขลาผ่าน Site Specific Dance พร้อมเสิร์ฟสำรับเสน่ห์สงขลาค่ะ ประกอบด้วยเซตฮิ้ว local หลบเรินพายข้าวมันแกงไก่ ขนมครกคนที รวมถึงเมนูเครื่องดื่มที่ชื่อว่า ตาลปานปนส้มนะคะขอไปกับตาลหวานปนส้ม เครื่องดื่มกลิ่นหอมหวานจากน้ำตาลโตนด แล้วก็ความเปรี้ยวจากส้มจังกระ นอกจากนี้นะคะกิจกรรมที่จะจัดขึ้นอย่างที่บอกจัด 2 ช่วงนะคะ ช่วงแรกก็คือวันที่ 25-26 กรกฎาคมนี้ และอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงวันที่ 1-2 สิงหาคมนี้นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ สอบถามเพิ่มเติมไปได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ หรือที่แฟนเพจ Facebook นะคะททท.สำนักงานหาดใหญ่ค่ะ